สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผมวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวในส่วนของ deck Odd-Eyes Tier 2 เองก็เป็นในส่วนของตัว list ใช้สกิลฉางเคอร์ and ฉางเช่งนั่นเองนะฮะ ความสามารถของสกิลนี้ก็คือ เมื่อเราทำการเริ่ม duel เราจะได้ช่อง Pendulum Zone มาอยู่ในสนามเรา และสกิลกดใช้งาน เราสามารถนำ monster ที่ชื่อว่า Odd-Eyes ที่เป็นมอน Pendulum นะ ที่มีพลังโจมตี 2,500 หรือต่ำกว่าจากบนมือเนี่ยไปแปะที่ช่อง Extra Deck ในสภาพหงายหน้าได้ จากนั้นจะสามารถนำฉางเคอร์ Magician และฉางเช่ง Magician จากใน deck หรือในมือนะฮะมาทำการแปะในช่อง Pendulum Zone ได้เองก็คือเจ้า 2 ใบนี้นะฮะ และตัวฉางเช่งเนี่ยถ้าหากเอามาแปะสเกลด้วยความสามารถของสกิลนี้นะ ก็จะโดนล็อกเป็นสเกล 8 เลยและเงื่อนไขการใช้สกิลนี้ก็คือใน deck จะต้องมี monster 4 ดาว 5 ดาว และ 7 ดาวอย่างน้อย 5 ใบ และห้ามมี monster อื่นเลยนอกจาก monster Performapal หรือ monster Odd-Eyes หรือ monster Pendulum Magician นั่นเอง และมอนที่ต้องใส่ใน deck สำคัญเลยก็คือ Odd-Eyes ฮะ เพราะว่าเป็นตัวเล่นเรานั่นเองนะ ก็เป็นตัวที่ใช้ combo คู่กับสกิลด้วย ความสามารถของตัว Odd-Eyes Pendulum Dragon ก็คือ ตอนอยู่ในสเกลหรืออยู่ในช่อง Pendulum Zone เองฮะ เราจะไม่ได้รับ damage ทะลุผ่านจากการต่อสู้ของ monster เลย และเอฟเฟกที่ 2 คือตอนช่วง End Phase เราสามารถทำการ sac ตัวเขาทิ้งได้เพื่อทำการ search การ์ด monster Pendulum ที่มีพลังโจมตี 1,500 หรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือยกเว้นตัวเขานั่นเอง และเอฟเฟกตอนเป็น monster คือเมื่อตัวเขาทำการต่อสู้กับ monster คู่แข่ง และถ้าหากสร้างความเสียหายผ่านทะลุไปได้จะเป็นคูณ 2 นั่นเองครับผม ใบต่อมา Performapal Skullcrobat Joker ตัวเขาก็เอฟเฟกตอนเป็น Pendulum Zone ก็คือจะสามารถทำการเชิญได้แต่ monster Performapal Magician และก็ Odd-Eyes เท่านั้น และความสามารถของเขาตอนเป็น monster ก็คือเมื่อตัวเขาทำการเชิญแบบปกติจะสามารถทำการ search monster Performapal หรือ monster Pendulum ที่ชื่อ Magician หรือ monster ที่ชื่อว่า Odd-Eyes จากใน deck ได้ 1 ใบยกเว้นตัวเขาเองนะฮะ และก็ใบต่อมา Chanker Magician ความสามารถตอนอยู่ Pendulum Zone ก็คือเราจะสามารถทำการ Target Monster Exceed ที่หงายหน้าของเราอยู่1ใบนะฮะทำการเปลี่ยนจาก rank เป็นดาวนั่นเอง และความสามารถตอนเป็น monster ของเขาก็คือ ในระหว่าง turn ผู้เล่นทุกคนสามารถทำการ Target Monster ธาตุแสงใน field 1ใบและทำการ negate effect ของเขาจนจบ turn นั่นเอง ใบต่อมา Performapal Second Donkey นะฮะ ความสามารถของเขาก็คือเมื่อตัวเขาทำการเชิญแบบปกติหรือพิเศษจะสามารถทำการส่ง Monster Performapal จากใน deck ลงสุสานได้ แต่ถ้าหากเรามีสเกล Pendulum อยู่ 2 ข้างแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นขึ้นมือแทนนั่นเองฮะ ใบต่อมา Noble Dragon Magician ความสามารถตอนเป็น Pendulum ก็คือถ้าหากช่อง Pendulum อีกช่องหนึ่งไม่ใช่ monster ที่ชื่อ Magician การ์ดใบนี้จะถูกทำลายทันทีก็อย่าไปเซต Pendulum จะดีกว่านะฮะ ใช้เอฟเฟกต์มอนน่าจะ work กว่า ความสามารถของเขาตอนเป็น monster คือตัวเขาเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบในการเชิญ synchro ได้แค่ monster เผ่ามังกรเท่านั้นนะฮะ และจะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้ก็คือ เมื่อตัวเขาอยู่บนมือหรือในสุสานจะสามารถทำการ target monster Odd-Eyes ที่เราทำการควบคุมอยู่ขณะนั้นนะฮะ เวลลดลง3ฮะ จากนั้นจะสามารถทำการเชิญตัวเขาเข้าสนามได้นั่นเอง และอีกความสามารถหนึ่งก็คือถ้าหากตัวเขาเนี่ยเป็นวัตถุดิบในการเชิญ monster ที่ชื่อว่า Odd-Eyes นะฮะ จะสามารถนำตัวเขาไปไว้ใต้ deck ได้ด้วย โอเคใบต่อมาฉางเช่ง Magician ความสามารถตอนอยู่ช่อง Pendulum ก็คือเราสามารถทำการเลือก monster Xyz ที่เราทำการควบคุมอยู่ 1 ใบฮะ ให้มีเลเวลเท่ากันกับ monster ที่มีระดับ 5 ดาวขึ้นไปในสนาม 1 ตัวได้นั่นเองก็คือถ้าในสนามเรามีOdd-Eyes Pendulum Dragon ยืนอยู่ และมีตัว Dark Rebellion ยืนอยู่เนี่ย เราสามารถทำการเปลี่ยน มันเป็น combo ฮะ มันเป็น combo กับตัวฉางเคอร์ฉางเคอร์เนี่ยเปลี่ยนดาวของไอตัว Xyz เนี่ยให้เป็นเอ้ยเปลี่ยน rank ให้เป็นดาวก่อนจากนั้นเมื่อตัวเขาเนี่ยเปลี่ยน rank เป็นดาวแล้ว เราก็ให้ตัวฉางเช่งเนี่ยเปลี่ยนดาวเขาให้เท่ากับตัว Odd-Eyes Pendulum Dragon เพื่อให้ทำการ Xyz rank 7 ได้ต่อนั่นเองครับผม และอีกความสามารถหนึ่งก็คือถ้าหากเราควบคุมการ์ดมากกว่าคู่แข่งการ์ดใบนี้จะถือว่าเป็นสเกล 4 แทนนะฮะ ก็นั่นแหละก็เอามาเล่น combo คู่กับ skill เองเพราะ skill เนี่ยมันจะทำการล็อก สเกลของตัวฉางเช่งเนี่ยให้เป็นสเกล 8 ไปเลยนะฮะ ก็ไม่ต้องมากังวลว่าตัวเขาจะกลายเป็นสเกล 4 ตอนที่การ์ดเราเยอะกว่าคู่แข่งนั่นเองฮะ และความสามารถของเขาตอนที่เป็น monster ก็คือ คู่แข่งจะไม่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้จากการ์ดใบนี้เลยนะฮะ และมีเอฟเฟกต์เทื่อละครั้ง เราสามารถทำการเลือก monster ที่หงายหน้าของเราอยู่1ใบที่ทำการควบคุมอยู่ขณะนั้นนะฮะ พลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเท่ากันกับการ์ดใบนั้นนั่นเอง แต่จริงๆความสามารถของไอตัวตอนเป็น monster เนี่ยไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่าส่วนใหญ่จะเอามาใช้คู่ skill ก็เป็นสเกลไปยาวๆเลยนั่นเองฮะ ใบต่อมา Performapal Odd-Eyes Minotaurus ความสามารถตอนอยู่ Pendulum Zone ก็คือถ้าหาก monster Performapal หรือ monster Odd-Eyes เราทำการโจมตีใส่ monster ที่ตั้งป้องกันอยู่จะสามารถสร้างความเสียหายทะลุผ่านไปได้นั่นเองครับผม และความสามารถตอนเป็น monster ก็คือระหว่างช่วงคำนวณ damage ถ้า monster Pendulum เราทำการโจมตี monster คู่แข่ง เราสามารถทำการลดพลังโจมตีคู่แข่งลง101ต่อ monster ที่ชื่อ Performapal หรือ monster Odd-Eyes ที่เราทำการควบคุมอยู่ในขณะนั้นได้นั่นเองฮะ แล้วก็ใบต่อมา Dragopal Magician ความสามารถตอนอยู่ Pendulum Zone นะฮะ เทื่อละครั้งถ้าหากในสเกลที่เราแปะอยู่ข้างเนี่ยชื่อ Magician เราจะสามารถทำการทิ้งการ์ด Pendulum จากบนมือเพื่อทำการยิง monster ที่หงายหน้าใน field ได้1ใบนั่นเองฮะ ใบต่อมา Spiral Flame Strike ความสามารถของการ์ดใบนี้มี 2 อย่างฮะ แต่สามารถใช้ได้แค่อย่างเดียวตอนใช้งานนะ ก็คืออย่างแรก ถ้าหากเราทำการควบคุมการ์ด monster ที่ชื่อ Odd-Eyes อยู่ เราจะสามารถทำการยิงการ์ดใน field ทิ้ง 1 ใบได้ฮะ และเอฟเฟกที่ 2 ก็คือ เราจะสามารถทำการ search การ์ด monster ที่ชื่อว่า Odd-Eyes ระดับ 7 ดาวจากใน deck หรือการ์ดที่หงายหน้าอยู่ใน Pendulum Zone ขึ้นมือได้นั่นเองฮะ ไปต่อมาไซโครนเอามายิงแผงหลังฮะ แล้วก็เนโควาเล่เอามากันพวก deck ที่เล่นกับสุสานนั่นเอง เพราะว่าการ์ดใบนี้จะสามารถทำการ negate เรื่องการนำจากในสุสานขึ้นมือ หรือว่าออกไปรีมูฟโซนนั่นเองฮะ ใบสุดท้ายฮะเครื่องดีดตัวก็ target การ์ดในสนาม1ใบแล้วก็ดีดขึ้นมือนั่นเอง แล้วก็ใบต่อมาฮะ Trishula Zero Dragon of the Ice Barrier ความสามารถตอน synchro นะฮะเราจะสามารถทำการเลือกการ์ดได้สูงสุดของคู่แข่งเนี่ย3ใบออกไปช่อง Remove Zone ได้นั่นเองก็ใช้แค่เอฟเฟกต์นี้นะฮะเพราะว่าใส่มาแค่ตัวเขานะฮะใส่มาแค่ตัว 11 ดาวนั่นเองไม่ได้ใส่ตัว 9 ดาวมาด้วยนะฮะ เนื่องจากสถานที่ไม่พอนั่นเองฮะเลยใส่มาแค่นี้ <laughs> ใบต่อมาก็ Odd-Eyes Meteor Bird Dragon ฮะตัวเขาเมื่อทำการเชิญออกมาได้สำเร็จก็จะสามารถทำการเลือก monster ในช่อง Pendulum Zone 1ใบทำการเชิญเข้าสนามได้แบบพิเศษ แต่ถ้าหากใช้เอฟเฟกต์นี้ใน turn นี้ตัว Meteor Bird จะไม่สามารถทำการโจมตีได้นั่นเอง และก็เอฟเฟกต์ที่ 2 ถ้าเข้าช่วง Battle Phase ไปแล้วเนี่ยคู่แข่งจะไม่สามารถใช้งานการ์ดเอฟเฟกต์ได้นั่นเองครับผม ใบต่อมา Odd-Eyes Rebellion Dragon ความสามารถตอนอยู่ Pendulum Zone ก็คือถ้าหากในช่อง Pendulum Zone อีกข้างหนึ่งเราไม่มีการ์ดเราจะสามารถนำ monster Pendulum ที่อยู่ใน deck 1ใบมาทำการแปะสเกลได้นั่นเอง ความสามารถตอนเป็น monster ก็คือถ้าหากเราสามารถทำการอัญเชิญ monster Pendulum 7 ดาวได้เนี่ยและถ้าตัวเขาหงายหน้าอยู่ใน Extra Deck จะสามารถทำการอัญเชิญตัวเขาได้ และอีกความสามารถหนึ่งก็คือ ถ้าหากตัวเขาทำการอัญเชิญออกมา แล้วมีวัตถุดิบเป็น monster Xyz ในไส้เขาด้วย จะสามารถทำการทำลาย monster คู่แข่งกี่ใบก็ได้ โดยต้องมีเลเวล 7 หรือต่ำกว่า แล้วจากนั้นยิงความเสียหาย 500 ใส่คู่แข่งและใน turn ที่เรียกการ์ดใบนี้จะสามารถทำการโจมตีได้ 3 ครั้งด้วยนะฮะ และถ้าหากตัวเขาถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการ์ดเอฟเฟกต์เราจะสามารถทำลายการ์ดสเกลเราทิ้งได้เพื่อนำตัวเขาไปแปะที่สเกลแทนนั่นเองฮะ ใบต่อมา Dark Rebellion Xyz Dragon สามารถทำการจ่าย overlay 2ใบจากการ์ดใบนี้เพื่อทำการเลือก monster คู่แข่งตัวที่หงายหน้าอยู่นะฮะลดพลังโจมตีครึ่งหนึ่งจากนั้นพลังโจมตีที่หายไปครึ่งหนึ่งมาบวกให้กับตัวเขานั่นเอง และก็ใบต่อมา Doom Rider ความสามารถก็คือเราสามารถทำการจ่าย overlay 2ใบจากการ์ดใบนี้ฮะเพื่อทำการยิงการ์ดที่หงายหน้าใน field ได้1ใบฮะและถ้าหากการ์ดที่ยิงนั้นเป็น monster เราจะสามารถทำการเลือก monster ที่เราทำการควบคุมอยู่1ใบขณะนั้น ได้รับพลังโจมตีบวกเพิ่มตามดาวหรือ rank ของการ์ดที่ยิงนั้นไปได้คูณ 300 นั่นเองจนจบ turn ต่อไปนะฮะและการ์ดใบนี้จะไม่สามารถทำการโจมตีได้ใน turn ที่ใช้เอฟเฟกต์นี้ และการ์ดใบนี้จะสามารถใช้เป็นแบบ Quick Effect ได้ถ้าหากการ์ดในไส้เราเป็น monster เผ่ามังกรนั่นเองครับผม ใบต่อมา Ebon Illusion ก็สามารถทำการจ่าย overlay 1ใบจากการ์ดใบนี้เพื่อทำการอัญเชิญ Normal Monster เผ่า Spellcaster หรือเผ่าจอมเวทนะฮะ จากบนมือหรือใน deck ออกมาได้นั่นเอง และอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือถ้า normal monster เผ่า Spellcaster เราทำการโจมตี เราสามารถทำการ target การ์ดคู่แข่งหนึ่งใบและทำการส่งไป remove zone ได้นั่นเองฮะ ใบต่อมาเซนก็จ่าย overlay หนึ่งใบแล้วก็ทำการ target monster คู่แข่งหนึ่งตัวทำการส่งไป remove zone และการ์ดนั้นจะกลับมาในช่วง standby phase หน้า และหลังจากที่ตัวเขาทำการโจมตีเสร็จจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 300 และก็ rank เพิ่มอีก 3 ด้วยนั่นเองฮะแล้วก็ใบสุดท้ายเป็นน้องแมงสาบนั่นเองฮะก็คือถ้าคู่แข่งทำการอัญเชิญแบบพิเศษ และถ้าหากการ์ดใบนั้นมีระดับเลเวล 5 หรือสูงกว่าจะสามารถทำการจ่าย overlay จากการ์ดใบนี้เพื่อทำการ negate การอัญเชิญและทำลายทิ้งได้นั่นเองครับผมโอเค มาดูในส่วนของ replay ฮะ วับเข้าให้มา replay แรกอันนี้ เจอกับ deck มันชื่ออะไรนะ Black Wing เรียกว่า เอาจริงคู่แข่งก็รู้เหลี่ยมเยอะนะทำให้แบบ ก็เล่นกัน safe พอตัวเลย <laughs> เพราะว่าถ้ากันมาตรฐานของ deck นี้นะถ้า deck นี้ได้เริ่มก่อนนะฮะมันจะได้ขึ้นเป็น Doom Rider กับน้องแมงสาบ2ใบ อันนี้เราได้เริ่มก่อน ทำการใช้ในส่วนของ Spiral Flame Strike ทำการ search Odd Eye ขึ้นมือฮะและใช้ skill ฉางเกอร์ฉางเช่งครับทำการแปะ Odd Eye แล้วก็สเกลมาแปะ ทำการอัญเชิญในส่วนของเมดูลัม3ตัวครับผมOdd Eye ใบแรกแล้วก็ Odd Eye ใบที่2แล้วก็ Second Donkey ฮะ เอฟเฟกของ Second Donkey ทำงานฮะก็คือถ้าหากตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษจะสามารถทำการ search เอา Monster Performapal จากใน deck เนี่ยลงสุสานได้แต่ถ้าหากมีสเกลวางอยู่2ข้างแล้วก็คือตอนนี้เราวางอยู่2ข้างแล้วก็ทำการเปลี่ยนเป็นขึ้นมือแทนนั่นเองฮะก็ทำการ search ในส่วนของโจ๊กเกอร์ขึ้นมือนั่นเอง แล้วก็ทำการเชิญโจ๊กเกอร์ฮะ โจ๊กเกอร์ทำการ search ในส่วนของ Odd Eye ใบที่3ขึ้นมือฮะ แล้วก็ทำการเชิญในส่วนของ Exit ออกมาในส่วนของ Doom Rider นั่นเองฮะ แล้วก็ Exit ต่อเลยฮะเป็นน้องแมงสาบ แล้วก็ผ่าน turn เลย แข่งเปิดมาด้วย ลมหมุนสีดำฮะและใช้เอฟเฟกของ Poison Wing ครับผมทำการ remove ในส่วนของตัวดาวนะฮะแล้วก็ลงตัว ไซมูนมาผมก็ใช้เอฟเฟกของ Doom Rider เลยฮะยิงตัวไซมูนทิ้งฮะแล้วก็บวกพลังให้กับตัวน้องแมงสาบ จังหวะนี้เขาทำการอัญเชิญในส่วนของเซฟิลอสต่อฮะแล้วก็ใช้เอฟเฟกของตัวการ์ดเวท2ใบนะทำการ search ในส่วนของตัวเกล แล้วก็ตัว hand trap มันชื่ออะไรนะ Moon Shadow ลงเกลมาฮะลดพลังโจมตีของแมงสาบลงครึ่งหนึ่งแล้วก็เกลอีกใบฮะลดพลังโจมตีลงอีกครึ่งหนึ่งฮะ เหตุผลที่คู่แข่งทำการโจมตีเลยไม่ทำการ synchro ก็เนื่องจากเอฟเฟกของตัวน้องแมงสาบนั่นเองฮะเพราะถ้าหากทำการเชิญ synchro มาก็จะโดน negate และยิงทิ้งนั่นเองก็เลยทำการโจมตีเข้ามาเลยนั่นเองฮะ คู่แข่งทำการจบ turn นะเอฟเฟกของไซมูนก็การที่ออกมาด้วยเอฟเฟกของเขาก็ถูกตกลงสู่สุสานและก็สร้างความเสียหายอีก 1,000 damage นั่นเอง โอเคฮะเข้า turn จั่วครับผม ทำการเชิญเพดูลัมฮะ เรียกในส่วนของ Odd-Eyes เข้าสนาม แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ชางเคอร์ผมทำการเปลี่ยน ในส่วนของตัว rank ของ Doom Rider เนี่ยเป็นดาว จากนั้นพอตัวDoom Rider เนี่ยเปลี่ยนจาก rank เป็นดาวไปแล้วก็จะสามารถทำการ Exceed ได้เอง ผมก็ทำการ Exceed ออกมาในส่วนของตัว Odd Eye Rebellion Dragon เองฮะ ก็จะสามารถทำการยิง monster ที่มี ดาวต่ำกว่า 7 ดาวก็ในส่วนตะกี้ก็มีในส่วนของเกล2ใบและก็เซฟิลอสก็คือต่ำกว่า 7 ดาวหมดก็โดนยิงหมดนะฮะ ก็สร้างความเสียหาย 1,500 นั่นเอง ใช้ Spiral Flame ยิงในส่วนของการ์ดเวทฮะ แล้วก็ทำการโจมตีเข้าไปเลยครับผม อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวดูว่า deck นี้ก็เล่นง่ายฮะเล่นง่ายเป็น deck ที่เล่นง่ายแต่หาของ ก็เรียกได้ว่า ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก <laughs> ตานี้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น deck Meklord หรือเปล่า แล้วก็ deck Meklord นี่ค่อนข้างที่จะเป็น deck ดาวรุ่งมาแรงนะฮะ มือเรานี่ก็ <laughs> เล่นได้ฮะเล่นได้ ใช้ Spiral Flame ผมทำการ search Odd-Eyes ขึ้นมือ1ใบฮะ แต่ใช้ skill เลยฮะทำการแปะแล้วก็แปะ skill ต่อ ทำการใช้ในส่วนของตัว Odd-Eyes 2ใบครับผม แล้วทำการ Exceed ผมออกมาในส่วนของ Doom Rider ก็เป็นท่ามาตรฐานนะแล้วก็แปะ ในส่วนของ Necrovalley แล้วผ่าน turn เลยฮะใบนี้เราเก็บไว้ก่อน คู่แข่งทำการแปะแผงหลัง1ใบฮะแล้วทำการอัญเชิญในส่วนของตัวฮอริซานนะแล้วใช้การ์ดเวทเรียกในส่วนของตัว Nightfall ออกมา Nightfall ทำการ อ๋อเอฟเฟกต์ Nightfall คือจะทำการรีมูฟตัวเองแต่จังหวะนี้นะผมใช้ skill ของ Doom Rider เพื่อทำการถอด2แล้วก็ทำการยิง Nightfall ทิ้งนั่นเอง Nightfall ก็จะไม่ได้ search การ์ดขึ้นมือแล้วก็จะตกลงสู่สุสานด้วยนั่นเองฮะก็หมอบการ์ด1ใบผ่าน turn จังหวะนี้ทำการ search Odd-Eyes ฮะด้วย Spiral Flame Strike ฮะ แล้วก็ทำการเชิญในส่วนของ Pendulum ครับผม เรียก Odd-Eyes ออกมานะฮะแล้วก็ Second Donkey Second Donkey ทำการ search ในส่วนของโจ๊กเกอร์ขึ้นมือครับผม แล้วทำการเชิญในส่วนของโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ทำการ search ในส่วนของตัว Noble Dragon นะฮะ ทำการเชิญ Exceed ครับผม จังหวะนี้ก็ยอมเลยนะเพราะว่าน้องแมงสาบเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้เปรียบในส่วนของตัว เมกไนท์เหมือนกันถ้าเมกไนท์ตั้งบอร์ดไม่ได้นั่นเองครับผม นี่ว่าผมก็ save มาเยอะจังล่ะ <laughs> มา เห็นว่าเป็นจูไดแต่ก็ไม่ใช่ฮีโร่นะฮะ <laughs> น่าจะเป็นซาลาเมนเกตใช่ไหม เพราะหลังๆมาซาลาเมนเกตเริ่มไปฮิตอยู่กับจูไดแล้ว จากวันนี้เริ่มก่อนฮะทำการใช้ในส่วนของโจ๊กเกอร์ครับทำการ search ในส่วนของ Odd-Eyes ขึ้นมือฮะ ใช้ skill ผม แปะ Odd-Eyes แล้วก็แปะสเกลต่อ ทำการอัญเชิญ Odd-Eyes เข้าสนามฮะ แล้วก็แปะสเกล แล้วก็ผ่านเดินเลยนะเพราะว่าตานี้ก็ค่อนข้างว่ามือก็ค่อนข้าง มือเราเป็นมือ เรียกว่าอะไรอ่ะมือเราเป็นมือขาลุกขาลุกอะไรขาลุก <laughs> จะใช้เม็ดไมนิ่งฮะแล้วก็ใช้ตัว Lady Debug ต่อเลยนะทำการ search ในส่วนของเมียขึ้นมือฮะเอฟเฟกต์เมียครับผม แล้วก็เชิญลิงครับเป็นในส่วนของบาเลลินนะ ลินทำการ search ฟิลผมแล้วก็กาเซลครับ chain ต่อเลย จังหวะนี้นะ search ซาลาเมเกสแชงคิวรี่ครับผม และเอฟเฟกต์กาเซลทำการถมในส่วนของแจ็คจากัวฮะแล้วก็ทำการอัญเชิญลิงก์เป็นตัว Sunlight Wolf แปะในส่วนของตัว field นะฮะแล้วก็ทำการ ลิงก์คาเนชั่นครับผม จังหวะนี้ไซโคนนะผมยิง ในส่วนของเนโควาเล่ผมทิ้งนะ แล้วใช้เอฟเฟกต์ของตัวแจ็คจากัวทำการเก็บ Sunlight Wolf แล้วก็ขึ้นจากสนามมานะแล้วเอฟเฟกต์ของ Sunlight Wolf ก็เก็บตัวกาเซลขึ้นมือนั่นเอง จังหวะนี้ก็อัญเชิญในส่วนของ Exceed นะฮะเป็น Dark Rebellion นะทำการลดพลังโจมตีของตัว Odd-Eyes ผมลงครึ่งหนึ่งแล้วก็ ทำการกด skill Tear That Bind และตีเข้ามาเลยนั่นเองฮะ หมับเขาให้ และก็มาบเขาให้ แล้วก็ผ่าน turn เลยนะจังหวะนี้เข้า turn จั่วฮะจั่วได้ไซโคนะทำการยิงแผงหลังไปก่อนเลย เป็น Crackdown นะ ทำการเชิญในส่วนของเพดูลัมครับผม ทุกคนอาจจะงงว่าอันนี้มันเป็นแมตช์กรณีศึกษาเหมือนกันว่าทำไมผมถึงเรียกได้3ตัวเพราะว่าเป็นสเกล3กับสเกล8เพราะ Noble Dragon เนี่ยก็เป็นเวล3เป็น3ดาวใช่ไหมก็ไม่สามารถเรียกได้เพราะว่า ดาวชนสเกล เหตุผลที่ผมสามารถเรียกได้3ตัวก็เดี๋ยวผมเรียกเข้าสนามก่อน มับเรียกในส่วนของตัว Odd-Eyes Pendulum กับตัวโจ๊กเกอร์เข้าจากใน Extra Deck 2ใบเนี่ยเข้าสนามได้เพราะว่า อย่างแรกเราต้องลงในช่อง Extra Monster ก่อน ตอนนี้ Extra Monster ถ้าหากเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะเห็นอยู่ช่องเดียวก็คือตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าด้วยการที่คู่แข่งเนี่ยทำการอัญเชิญตัว Sunlight Wolf ออกมา ลูกศรของเขาเนี่ยมันชี้มาตรงนี้ เพราะว่าทุกการที่ลูกศรจาก Monster Link เนี่ยชี้เข้าช่องมันจะถือว่าช่องที่โดนชี้เป็นช่อง Extra Monster ด้วยนั่นเองครับผมอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะ ถึงเรียกได้3ตัว จังหวะนี้ Sunlight Wolf ก็หยิบเมียขึ้นมือผมเพราะไปมีคนมาต่อไปลิงเขานั่นเองฮะเอฟเฟกของตัว Noble Dragon ผมลดดาวของตัว Odd-Eyes เพื่อทำการอัญเชิญใน Synchro ผม4 4 3 ผมเป็น 11 ก็เรียกในส่วนของตัวตรีชูล่า11 ดาวเข้าสนามเองฮะก็ทำการรีมูฟในส่วนของ Dark Rebellion Sunlight Wolf แล้วก็ Salamangreat Sanctuary นั่นเองครับผมอะไรประมาณนี้ มาดูในส่วนของเล่นสดเล่นใน KC ครับเลยดีกว่าเอาจริงผมเวล19นะแต่ว่าไหลลง18นะผมแม่งเลย <laughs> แพ้รัวๆอยู่ดีๆก็มือเน่า ดูซิว่าจะมือเน่าอย่างต่อเนื่องไหม <laughs> แม่งเอ้ย โอ้โหซาลาเมนเกต จริงๆถ้าผมไปกดไอ้ rank ธรรมดาน่าจะเจอ deck หลากหลายกว่านี้ปะเพราะว่ามากดใน KC เลยเจอซาลาเมนเกตได้เริ่มหลังนะฮะ เรียกได้ว่าใน KC ตอนนี้ก็เมกไนท์กับสไลแมนเกตนี่ฮอตฮิตมากนะฮะ เล่นผสมคู่กัน โอ้โห มือสะพรึงเหลือเกินอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาจริงมือนี้ถ้าเราเริ่มก่อนนะเล่นได้นะ เดี๋ยวต้องดูบอร์ดก่อนว่าเขาตั้งได้ประมาณไหน ใช้ Circle ผม search มอนสไลแมนเกต1ใบ search แจ็คจากัวผม ใช้ไซเน็ตไมนิ่งฮะ ทำการทิ้งแจ็คจากัว แล้วก็ search ตัว Lady Debug ขึ้นมือ Lady ฮะทำการ search กาเซล เอ้ยไม่ใช่ เอ๊ะ นั่นนะ อ๋อเออใช่ใช่กาเซลมัน3ดาวลืมไป ผมก็นึกว่ากาเซล4ดาว ทำการเชิญลิงก์ฮะออกมาเป็นแมว เอฟเฟกต์โฟร์ผมโดดต่อ โอเค search field อ่าฮะ แล้วก็เป็น Sunlight Wolf ต่อแน่ๆหมับเข้าให้ อ่าฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์กาเซลโดดต่อ กาเซลอะถมหลุมฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ Sunlight Wolf ก็หยิบของต่อใช่ไหม ถมเป็นสลาเมเกตรอตามคาดครับผม ตอนนี้เหลือ1ใบนะบนมือไม่รู้เป็นอะไร ทำการลิงก์คเนชั่นฮะ เอ้าเขาใช้เอฟเฟกต์ของตัวสลาเมนเกตรอเลย แปลว่าเขาจะหยิบ Circle เหรออ่าฮะ สลาเมนเอาเรารู้ละสลาเมนเกตรออยู่ใบนี้ สลาเมนเกตรออยู่ใบนี้ เข้า turn ครับผม โอ้โหมืออะไรวะเนี่ย อันจริงก็ยังเล่นได้แหละเออ เสียวไอ้นี่วะเสียว ไอเนี่ยคือ Circle ไอเนี่ย Circle ไอเนี่ยไม่รู้คืออะไร โอเคฮะทำการ search Odd-Eyes ขึ้นมือ มี chain นะไม่รู้อะไรเหมือนกัน แปะก่อนแปะ field ไว้ก่อน ใช้ skill ผม แปะ Odd-Eyes ไป แล้วก็แปะสเกล ชางเคอร์ชางเช่ง ฮะแล้วก็อัญเชิญเพดูลัม เรียก Odd-Eyes มานี่ ทุกคนเห็นไหมตะกี้มันจะมีแสงขึ้นตรงหน้าไอ้นี่ด้วยเห็นไหม แสงขึ้นตรงนี้ด้วยเพราะว่าสไลด์วูฟมันชี้ลงนี่ฮะ Noble Dragon ฮะ โอเคแล้วทำการอัญเชิญในส่วนของตีชูล่า11 ดาว มาบเขาให้เราก็ เรียกลงเนี่ยเพราะว่าเราเหลือช่องนี้ไว้เรียก เปรูลัมต่อ turn ต่อไปนะฮะ เอฟเฟกของตัวไอซ์บาเรียผม โอ้โหเป็นดิเชน แม่งเอ้ยมีโซ่ มีโซ่ มีโอต้องมีแมวแม่งเอ้ย โดนโซ่ล่ามคอนะฮะ ก็ต้องให้เขาวัดใจแล้วว่า เขาวัดใจแล้วว่าผมจะใส่9ดาวมาหรือเปล่านะครับซึ่งผมไม่ได้ใส่นั่นเอง <laughs> แต่ turn หน้าเนี่ยผมจะเรียกออกมาได้2ตัว ก็คือมิโนทอรัสกับ Odd-Eyes และเขาก็จะหยิบของไม่ได้เพราะว่ามีเนโควาเล่กันอยู่ เป็นฮีทเลโอนะฮะ ทำการลิงก์ต่อฮะ ต้องวัดว่าเขาจะกล้าพอที่จะตีตีชูล่าผมตายไหม แต่คงกล้าแหละ <laughs> เพราะส่วนใหญ่ Odd-Eyes จะไม่ใส่ตัว9ดาวเนื่องจาก extra deck ไม่พอนั่นเองฮะ หมับก็ให้นะ ใบนี้มัน circle นี่ใช่ไหม โอเคดีตัว มับมับ ตัวนี้ตัวหนึ่งฮะ แล้วก็มิเนทอรัสอีกตัวหนึ่งตรงนี้ โอเค แล้วก็ตีเลย เอฟเฟกต์มินิโทรัสฮะลดพลังโจมตี นี่นะนี่นะตีต่อ ผ่านผ่านผ่าน เพราะจังหวะนี้ deck ซาลาแมนเกสเองก็เหมือนแบบอัมพาตกลึ่งหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าติดในโควาเล่นั่นเองนะฮะ เพราะว่าของที่เล่นได้ในสุสานเนี่ยจะขยับตัวไม่ได้อย่างแจ็คจากัวอย่างเงี้ย แล้วก็บาลิลินใช่ เซอร์เคิล ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ search ตาตะกี้นะ เป็นตัวฟ็อกซี่ครับผม ลงฟ็อกซี่ฮะ อันเชิญปกติเปิดการ์ด3ใบ เป็นอีกาเลดี้ดิบักแล้วก็ซัลแมนเกสเซอร์เคิล เซอร์เคิลขึ้นมือฮะ ใช้เอฟเฟกต์ของเมียฮะทำการทิ้งฟาลคอนฮะ แล้วก็โดดลงมา เอฟเฟกต์ฟาลคอนทำงานได้ฮะแต่ว่า activate ให้เกิดผลไม่ได้เนื่องจากติดในโควาเล่นั่นเองฮะเราล็อกหลุมไว้ จังหวะนี้จะเล่นเป็นตัวอะไรวะ2กับ3ต้องเป็นลิงนะฮะจังหวะนี้ Sunlight Wolf ครับผม บนมือเนี่ยคือ Circle แน่นอน อ๋อทำการก๊อปนะฮะ ทำการตีเลยนั่นเองฮะจังหวะนี้ก็นั่นแหละฮะ ไปเลยเจ้าดีตัว ปิ้ว เรียบร้อยก็อะไรประมาณนี้ครับผม เอาจริง deck Odd-Eyes ก็ค่อนข้างได้เปรียบ deck สลาเมนเกสอยู่แล้วนะเรื่องพลังนั่นเอง โอเคมาดูกันว่าการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างนะฮะ Odd-Eyes เนี่ยหาได้จาก Pendulum Genesis ครับผม ตัวโจ๊กเกอร์นะฮะได้จากการอัพเลเวลตัวยูยะครับผม แล้วก็ตัวฉางเคอร์นะฮะก็ได้จากบล็อก Cross Dimension นั่นเอง แล้วก็ตัว Second Donkey ได้จากในบล็อก Idea of Armageddon ใบนี้เนี่ย ผมแนะนำให้มีสัก 2-3 ใบนะ เพราะมีใบเดียวเนี่ยก็จะเล่นตะกุกตะกากหน่อย มีสัก2ขึ้น 2 ใบขึ้นอ่ะกำลังดี แล้วก็ตัว Noble Dragon นะฮะอยู่ในบล็อก Force of Infinity ครับผม แล้วก็ตัวฉางเช่งครับผมอยู่ใน Cross Dimension นะฮะ แล้วก็ Midotaurus อันนี้ก็อยู่ใน Pendulum Genesis เช่นเดียวกัน แล้วก็ Drago Pulse นะฮะอยู่ใน Pendulum Arc ครับผม เป็น SD นะ แล้วก็ไฟ Spiral Flame Strike ได้อยู่ใน Fantastic Arc ฮะ ไซโคน ได้จาก Antinomic Theory ฮะ เนโควาเล่ได้จาก Dark Dimension ครับผม แล้วก็เครื่องดีดตัวตอนนี้ก็ได้จากใน Selection Box 04 mini นะ ก็รอบล็อกวนมาก่อนถ้าใครอยากมีใบนี้กัน แล้วก็ Trishula 11 ดาวก็อยู่ใน Star of Synchro แล้วก็ Starburst Stream เอ้ยไม่ใช่Meteor Burst Dragon แม่งเอ้ยมาจากไหนวะ <laughs> Force of Infinity แล้วก็ตัว Odd Eye Rebellion นะฮะ อยู่ใน Cross Dimension ฮะ แล้วก็ Dark Rebellion Exit Dragon ก็อยู่ใน Phantom of Rebellion แล้วก็ Doom Rider ได้จาก Cross Dimension ฮะ แล้วก็ Ebon Illusion ก็อยู่ในPendulum Genesis เช่นเดียวกัน Sin ก็อยู่ใน Photon of Galaxy และ Normic สาบก็อยู่ใน Photon of Galaxy เช่นเดียวกันครับผม ก็ list Odd-Eyes skill ฉางเคอร์ฉางเช่งของผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ ก็ถ้าหากผมเล่น combo ตรงไหนผิดไป หรือว่าเล่นบอกเอฟเฟกต์การ์ดไปไหนไม่ละเอียดก็สามารถทักท้วงกันได้เลยนะฮะ ก็มาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ